โอ้ดูการวิ่งครับผมโคตรเท่โคตรตึงก็อันตราย กระโดด โอ้โหเอาเลยครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARKCrystal AG REBORN นะครับผม EP ที่ 12 กันแล้วนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการนะครับผม renovate บ้านใหม่นะครับผม นี่แล้วก็ เป็นบ้านหลังใหม่นะ ที่อยู่คนละจุดกับบ้านหลังเก่านะครับผม นี่เข้ามาข้างในก็จะเป็น เตียงนอนนะครับผมแล้วก็ที่ ทำอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็กล่องเก็บของหรือว่าคลังแสงของเรานั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่า แล้วพวกนี้ก็จะเป็นโต๊ะ smithing ข้างหลังก็จะเป็นเตาหลอมนะครับผม บ้านนี้ก็จะหลังไม่ใหญ่นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะ tek ของ AG REBORN แล้วก็มีโต๊ะอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวของที่เราฟาร์มมาแต่ละ EP เนี่ยเราก็จะมาเก็บไว้ในตู้พวกนี้จะได้ไม่ต้องหาวุ่นวายกันอยู่ สำหรับไดโนเสาร์นะครับผมก็ ย้ายมาเป็นบางส่วนแหละ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมาหมด ใน part หน้านะครับผม ก็สำหรับหลังคานะครับผมก็จะทำแบบ โง่ๆแบบนี้เลย เอาไว้ กันฝนกันแดด ซึ่งเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผมเราก็ได้ไปทำการ จับโดโดเล็กนะครับผมแล้วก็มีคนบอกให้ผมเนี่ยไปจับ Ghost Manticore นะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นมันโผล่หัวมาเลย <laughs> เห็นแต่ Manticore ธรรมดา ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้โหดมากครับผม เดี๋ยวเราทำ dummy ได้ไหมเนี่ย ขาด thatch แล้วก็ไฟเบอร์โอเคไม่ยาก thatch ตรงนี้ก็ได้ ไฟเบอร์เราเขียวเลยมีเขียวอยู่ โอเคเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอ เอ้าไม่พอหรอวะ โอ้โหขาดทั้งสองอันเลย ต้องใช้เยอะกว่านี้ ต้องใช้เยอะกว่านี้เอามา ขวานสับ เอามาอีกสักต้นหนึ่ง จริงๆผมอยากทำบ้านให้สวยกว่านี้นะแต่ว่าเอาแค่นี้ก็สวยแล้ว เอาจะไว้ไหนวะเอา ไว้ตรง ไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยว เขียวไฟเบอร์ก่อน ตรงนี้ก็เอาออกให้เกลี้ยง เดี๋ยวมาลองดู damage กันชิว่ามัน แรงเท่าไหร่ ลืมแล้ว นี่ก็ยังอยู่100 ล้านเหมือนเดิมนะครับผม158 ล้านนะสำหรับ Dodorexy ตอนนี้ เอาละครับผมก็สำหรับภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยก็คือนะครับผมไปจับชาโดเมนนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมเห็นมันอยู่ใกล้ๆบ้านหลังเก่าพอดี เอาละก็ สำหรับบ้านหลังเก่าหลังใหม่นะมันก็ไม่ค่อยไกลกันนะ เอาละเดี๋ยว ผมต้องไป เอา ตะข่ายดักปลาก่อนอยู่ที่บ้านหลังเก่านะ เดี๋ยววาร์ปไปเลยครับผมจังหวะนี้ มับก็ให้ โอเค วันนี้เราต้องได้ชาโดเมนนะครับผม เอาละ ซึ่ง ผมลืมไปเลยทุกคน เครื่องฟักไข่เราฟักไปแล้ว มันฟักแล้วครับผมเหลือแต่รับเลี้ยง เดี๋ยวไปเอาตะข่ายดักปลาก่อนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทำการขนไปบางส่วนแล้ว ตะข่ายผมเก็บไว้ไหนไปเนี่ย เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่เอามาเลยครับผม15อัน อ๋อไม่ใช่นี่ว่า มี13อัน มีเพิ่มอีกไหมเนี่ย อ๋อนี่ไง เอามาเยอะๆเลย มันต้องใช้ชุดสูทด้วยนี่ว่าผมมีเปล่ามี โอเค 5ชิ้นน่าจะครบ เดี๋ยวเราก็เอา พวกลูกๆไข่ๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไป หาจับชาโดเมนกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่จะจับชาโดเมนได้เนี่ยมันต้องนะครับผม มันต้อง ไปจับปลาก่อนนะครับผม ผมมี speed อยู่ใส่ไป โอเค เราต้องไปหาดักปลาก่อนเว้ย เดี๋ยวผมให้ดูผมว่าผมเห็นอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง นี่ครับผมหลับอยู่ครับผม เป็น snow level 400ครับผม โอเคเดี๋ยว ไป อุ้ยมังกร หาจับปลาก่อนนะครับผมเพื่อใช้ในการ tame เอาละ ซึ่งเราจะไปจับตรงไหนดีนี่แถวนี้มันมีไหมวะ เดี๋ยว airdrop ต้องเก็บครับผมต้องเก็บจังหวะนี้ อุ้ย ตะเลิดโอ้ยมันก็อยู่นิ่งๆหน่อย เก็บมาให้หมดเลย เฮ้ยมีผมด้วย แล้วเส้นผมมันเอาไว้ทำอะไรวะ ไม่มีปลาเลยเว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าจับยากมากครับผมปลานี่นี่ เห็นแล้ว 3-4 ตัว เอาปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเตรียมตะข่ายก่อนจังหวะนี้ อยากได้เยอะๆเลย สำหรับปลาที่ใช้ในการเทม นี่วางตรงนี้ เราให้มันมาใกล้ๆแล้วเราก็ ยังไงวะ ต้องจับเลยเหรอ อ้าว โอ้โห ตัวนี้ มันไม่เข้าเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวนะ เราต้องเก็บ นี่ไงนี่ไงไล่กันไปไล่กันไปตรงนี้ โอ้ย เก็บ โอเคได้ไหมวะเอาหาย เอาไม่ได้เหรอ เอาแล้วมันหายไปไหนวะ เอ้า งงเลยทีนี้ หรือว่าเรา อ๋อเราเก็บนี่ว่า มันยังไม่ได้ปลาเลย ทำไมมันมีน้อยจังวะนี่นี่นี่ตัวนี้ลงมาแล้ว มันต้อง ดักแบบนี้ นี่ไงได้เปล่าวะ โอ้ยออกซิเจนหมด <laughs> เอาละ ไปต่อ โอเคได้มาแล้วครับผมหนึ่งตัว นี่แหละกว่าจะจับได้ทีละตัว นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งเป็นรูปปลาที่มันมีอยู่ เก็บก่อน เก็บมาเก็บมา ปลามันหายไปไหนหมดวะเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ปลาก็ได้มาเยอะแยะมากมาย <laughs> ไม่ต้องสืบนะครับผมว่ามันมาจากไหน ตอนนี้เราก็วางตะข่ายรัวๆเลยครับผม วางไปก่อน โอเค นี่เก็บ ตัวไหนได้ปลาก็เก็บ เก็บมาเก็บ เยอะแยะมากมาย ต้องเอาไว้ใกล้นิดนึง ได้ไหม ยังไม่ได้เพื่อนโอ้ยออกซิเจนหมดอีกแล้ว ออกซิเจนมันมีน้อยครับผมสำหรับตัวละครของผม มันค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึง เอ้ยจะปุ๊บ เอ้ยจะปุ๊บ ได้มั่งไม่ได้มั่ง ต้องเก็บมาวางใหม่ พวกนี้ เก็บมาวางข้างๆเลย เอาดิ เล่นแบบนี้แหละเว้ย ซึ่งมันนานมากครับผมกว่าจะจับได้โอ้โห เอามันหายไปหมดแล้ว ผมได้กี่อันแล้ววะเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง แต่ว่าเสียดายปลาว่ะเฮ้ยเราขอลองอีกสักนิดนึงก็แล้วกันเข้าไหมเข้าไปเข้าไป เก็บเก็บ แต่เพิ่มอีกสักตัวก็ยังดีป่ะ วนเวียนวนเวียนเก็บเก็บเอ้ยมันไม่ขึ้นให้เก็บไว้ นี่เก็บ ไอ้ออกซิเจนหมดแล้ว เอาละเดี๋ยวขอเก็บก่อนพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมคิดว่าพอแค่นี้แหละ น่าจะพอแล้วแหละน่าจะเหลือๆแล้ว เอาละเดี๋ยว เราไปทำการ tame passive Shadowmane กันเลยดีกว่าครับผม เอาละน่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวขอเตรียมปลาก่อนเตรียมปลาก่อน แล้วก็เปลี่ยนชุดกันเลย นี่ ชุดของน้องอีวาเราโคตรเท่จระเข้ฟาดหาง เดี๋ยว นกตัวนี้มันยังไม่มีอาหารเลยนี่หว่า ขอจัดการสามเขาตัวนี้ก่อนกันแล้วกัน ปันเรียบร้อย ก็เติมเลือดให้น้องสักนิดนึง อ่ะโอเคแล้วชาโดเมนมันอยู่ไหนเฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไร โอ้โหตกใจหมด นั่นไงครับผมสำหรับชาโดเมน เดี๋ยวต้องรอให้มันหลับนี่มันม้วนตัวแล้วมันม้วนตัวแล้ว มันม้วนตัวแล้วเดี๋ยว ยังไม่หลับเลย เราต้องรอให้มันนอนครับผมโอเครออย่างเดียว เราต้อง นิ่งๆครับผมคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง เราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงไม่ได้ เฮ้ยมันมาตรงนี้วะ มันมาเดี๋ยว โอเคมันหลับแล้วมันหลับแล้ว จังหวะนี้เลย ไปใส่กันเลยเรา ย่องไปครับผม อ่ะ one two one two ปึ๊บ เอ้ยมันหายตัวครับผมนั่นเดี๋ยวแต่ตา เดี๋ยวต้องถอยต้องถอย อยู่ในพุ่มไม้ไว้เอามันหายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วเหรออ๋อนู่นมันไปนู่นแล้ว โอ้โหไปไกลจังวะ โอ้โหมันวิ่งแจ้นเลยไป นู่นน่ะไปไกลนู่นเลย แล้วมันวิ่งทำไมวะ แล้ว tame passive มันขึ้นไหมเนี่ย อ๋อขึ้นอยู่ 49% ครับผม มันวิ่งหนีตัวอะไรวะวิ่งหนีตัวนี้ป่ะ แล้วแรด Warden ตัวนี้มันอ๋อไม่ใช่ Warden นี่หว่า อ๋อใช่แหละ The Warden เอาชิบหายแล้วพลาดสายตาไปจนได้ อ๋อนี่ไงมันหลับอยู่มันหลับอยู่ทุกคน เอาละเดี๋ยวเตรียมปลาก่อน ฝึกเขาให้ โอ้ยมันตื่นพอดี ให้ตายเถอะ โอ้ยมันขี้มันขี้ รอจังหวะดีๆครับผมเฮ้ยม็อบ น่าจะไม่เห็นเรา น่าจะไม่เห็นเรานะ ต้องอยู่ใกล้ๆนิดนึง <laughs> โอเคมันอยู่หลังหินครับผมตอนนี้ เดี๋ยวอ้อมไปดักหน้าก่อน เฮ้ยมันวิ่งอีกแล้ว มันวิ่งไปไหนวะ โอ้ยผมต้องตามอ๋อมันวิ่งกลับมา มึงจะวิ่งทำไม อุ้ย อุ้ยมันกำลังอาละวาดอยู่ ให้ตายเถอะ อุ้ยทำไมสีมันเป็นแบบนั้นวะเนี่ยเอาหายไปแล้ว เอ้ยยังไม่หายนี่หว่า อุ้ย ตายแล้วครับผมเต่า อุ้ยเดี๋ยวมันเห็นเราหลับสิกินแล้วก็พักผ่อนดิโอ้โห นอนโอเคจังหวะนี้ครับผมทุกคน ไป แต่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 นะนะแต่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 นะแต่แต่ อัพ ขึ้นไหมวะ โอ้ผมยังไม่ได้ทีมเลยเว้ย มันไปอีกแล้ว โอ้ยแปลกๆแล้วมันวิ่งมาแบบนี้แปลกๆแล้วไปดีกว่ากู เฮ้ยมันตามผมเว้ยเอามันยังตามอยู่อันนั้นอะไรวะเนี่ยชาโดเมนเพศผู้เหมือนกันครับผมอุ้ย ตัวนี้เพศเมีย แล้วตัวนั้นเพศผู้ครับผม จับทั้งสองตัวเลยดีไหมเนี่ยโอ้มันอาละวาดอยู่เฮ้ย แล้วผมต้องฆ่าพวกไดโนเสาร์แถวนี้ก่อน เพื่อไม่ให้มัน โอ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ มาแล้ว โอ้ยชาโดเมนตัวนี้เอ้ามันเป็นธาตุพิษครับผม ตัวนั้นก็เป็นธาตุพิษเหมือนกัน ต้องขออภัยที่อ่านผิดด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ดูเลย สามขอตัวนี้ จัดการไป เฮ้ยมันมา มันไม่หลับปะ นี่มันอยู่ใกล้กันพอดีเลยตัวไหนหลับก่อนผมใส่ตัวนั้นแหละนี่มันหลับแล้วมันหลับแล้ว โอ้ยมึงอย่าบังกูสิ โอเค กด E รัวๆเลยเรา โอเค 98% แล้วมันก็วิ่งไปแล้ว มันเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ ตอนนี้เราจับได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้าเดี๋ยว ไอ้บ้าลืมใส่ เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ไม่ไม่นะไม่ไม่ ไอ้บ้า <laughs> โอ้โหกูตกใจหมดเลย ตัวนั้นหลับอยู่ โอเคมันหลับใกล้ๆกันเลยครับผม เอา เนี่ย เฮ้ยมันเห็นผมแล้วไปแล้วกู ว้าย ไปแล้วจ้า โอ้โห แต่ก็ดีครับผมให้มันแยกมาออกห่างกันหน่อยอุ้ยมันตามผมไม่เลิกเลยเว้ยแล้วตัวสีขาวมันก็ตื่นแล้วโอเคเดี๋ยวช่างมันก่อนนะครับผมสำหรับตัวนั้น อ๋อนี่ไงมันก็อยู่ใกล้ๆกันพอดีต้องรอให้มันหลับครับผมเดี๋ยว หรือว่าผมต้องออกไปห่างวะ มันถึงจะหลับ โอ้โหมันมาเจอกันแล้วมันประชันหน้ากันแล้ว เฮ้ย ยังไงโอ้โหเดินชนกัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันก็เดินวนกันอยู่ เอายังไงดีเรามันจังหวะนี้เดี๋ยวนะ มันทำไมไม่หลับวะ นอนนอนเอ้ยตัวผู้นอนแล้ว นี่มันนอนใกล้ๆกันเลย โอเค ตัวสีขาวก่อนกันแล้วกัน เอาวิ่งหนีเฮ้ย เฮ้ย ไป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  โอ้โห ทำไมมันตื่นไวจังวะ เงี้ย <laughs> เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อน อะไรกูแตกวะเนี่ย โอ้เป็นหมวก เฮ้ย ปลามันมีหลอดเลือดอยู่ครับผม ให้ตายเถอะ เราจังหวะนี้ โอเคมันบนมันเหมือนมันจะหลับอะแต่มันไม่หลับโอเคมันหลับแล้วมันหลับแล้ว ย่องย่อง อีกทีเดียว การหายใจไว้ เอาเอ้ย โอ้โห มันตื่น โอ้ยอะไรวะจับยากจับเย็นต้องรอให้มันหลับมาอีกเพราะนี่ไงมัน กำลังไล่งับไดโนเสาร์อยู่เอา เดี๋ยวกูงับให้เดี๋ยวกูงับให้ เดี๋ยวกูงับให้ โอเค เจอมันแล้วเดี๋ยว เราต้องรอให้มันหลับโอเคครับผมมันหลับแล้วไปเราย่องไปแต่เนิ่นๆ แล้วก็มีคาโน่ด้วยโอ้โห ทีเดียวอีกทีเดียว โอเค ได้แล้ว ขอขึ้นขี่เลยได้ไหม จะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกว่าจะได้มึง เอาละ ตอนนี้ก็ขึ้นขี่ได้แล้วครับผม เป็นอะไรที่นานมากโอ้โห ทุกคนอาจจะเห็นไม่นานแต่ มันนานไงมันนานไงสตันไปดีสตันไปดี โอ้โห โอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตามัน ตะครุบครับผม เป็นการสุ่มนะครับผมสำหรับถ้าไม่ตายคลิกซ้าย คลิกขวานี่เป็นการพุ่งทะยานครับผม ต้องไปใกล้ๆไดโนเสาร์สักนิดนึง ไอ้กวางนี่แหละ พุ่งทะยานถ้ามีหลายตัวมันก็น่าจะชิ่งแบบซ้ายขวาซ้ายอะไรประมาณนี้ มันมีตัวเดียว โอเคเดี๋ยวลอง2ตัวนี้ให้ดูครับผม อุ้ยมันต้องเก็บเกรดด้วย นี่2ตัวพุ่งปับปับนี่ไงพุ่ง นานมากกด C น่าจะเป็นการพังตัว นี่ การพังตัวของฉัน เอาละกด C อีกทีหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมเฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรมัน สมาดิคอมสมาดิโค นี่3ตัวชิง3โอ้ยไม่ได้เว้ย เกตหมด สลบครับผม โอ้ ตีแล้วนี่ไงเกตข้างล่างมันขึ้นแล้วมันก็ ตึงก็อันตรายครับผม มีแสงออกมาจากเท้าแล้วครับผม ตบ ตบ สลบครับผม โอ้โหโอ้โหลอย โคตรเท่ละตัวนี้ เอาละเดี๋ยวผมขอส่ง พิราโนดอนกลับบ้านก่อนนะครับผม โอเค จากนี้ก็จะมีแค่เรา แล้วมันใช้ Speed Costume ได้ปะ ได้อยู่ ก็ไม่ต้องมานั่งอัพ speed อุ้ยเวลาอัพแล้วแม่ง ทำไมมันกระตุกวะเนี่ย อัพทีกระตุก อัพ damage ไปด้วยแล้วก็เลือดอีกนิดนึงตอนนี้เลือดอยู่ที่1 ล้านนะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ 80,000 เอาละเดี๋ยวเมื่อกี้นี้เห็นตัวอะไรแวบๆว่าคาโน่เหรอวะ มันไปไหนแล้วคาโน่ เห็นแต่คอยาว พุ่งชาร์จ stun ครับผม บอกเลย damage 8,000 เองเหรอ ตะคุบตะคุบ ตะควรควรแล้วก็กัด นี่ไงคาโน่ พุ่งพุ่งพุ่ง ไม่ต้องมาพี่ไปหาเอง เราต้องขออัพเลือดไปอีกสักนิดนึง เลือดอยากได้3 ล้าน ก็ damage นี่ แท้แล้วก็ยาหิวเลือดไป เอาละ เราไปหาอาละวาดกันเลยเรา การ กระโดดนะครับผม spacebar ค้างไว้มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ spacebar ธรรมดามันก็จะ กระโดดปกติ นี่ตรงนี้แหละ ชาร์จ สี่ชิ่งนะครับผมจังหวะนี้ วู้ฮู้โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย แต่ว่า มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> กัดกัด เฮ้ยดีโลมันยิงพิษ มาดิมาดิ มาเลยปิด บิดคัดครับผมแสง พุ่งปาบ ไม่สตันไว้กระโดดหลบโอ้โหหลบไม่ได้ทุยหลบไม่ได้ ช็อตตายครับผม โอ้ โคตรเท่ละตัวนี้บอกเลย ตบให้หมด แถวนี้ ตบกระจุยกระจาย เคเลือดก็ได้อีกอยู่ตัวนี้ผมจะสู้ได้ไหมวะเนี่ย โอ้ยไม่น่าไหว ตัวนี้น่าจะได้อยู่ละมั้ง อุ้ยมันพุ่งได้ไหมโอเคพุ่งได้อยู่ ทีละ 50,000 เอง ไหวไหมวะเนี่ย โอ้โห เลือดมันลดบ้างเปล่าโอเคน่าจะไหวอยู่ มา อุ้ยกัดไม่โดนนี่หว่าผมกัดไม่โดนนะเมื่อกี้นี้ นี่ต้องไปชาร์จ ใส่คาโน่แล้วก็คอยาวถึงไหมวะ ไม่ถึง หายไปก่อน ทีเดียว แปะ โอเค เฮ้ยเจอยูนิคอร์นครับผม เดี๋ยวนะคาโน่ โอ้ดูการวิ่งครับผมก็เท่ก็ตึงก็อันตราย กระโดด โอ้โห อย่างเท่ ว่ะตัวนี้ไม่ธรรมดา อุ้ยเจอชาโดเมนสายฟ้าวอเตอร์ โอ้โคตรเท่เลยตัวนี้ มีสายฟ้าพุ่งทะยานด้วย เอาไว้เป็น EP หน้ากันแล้วกันค่อยมาจับ เอาแล้วครับผมก็สำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ